ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการครัวคุณต๋อย และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะ
ครับ
อาหารที่จะสอนในวันนี้นะฮะมาจากแม่ครัวที่ผมชอบนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ชอบกันเป็นการส่วนตัว
ทำไมครับ
แม่ครัวของผมเนี่ยเวลาคนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไทยๆอ่ะ
ครับ
ลูกทุ่งอ่ะ
เออ
จริงใจอ่ะ
ครับ
ชัดเจน
เออ
ร้านเขาชื่อร้านครัวบ้านยี่สาร
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อสุภัตรา วันนี้เธอจะมาสอนเราทำแกงคั่วส้ม
ครับผม
มะรุมกับปลาริวกิวขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภัตราสารสิทธิ์จากร้านครัวบ้านยี่สารครับ
ครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยตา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 ย
เห็นไหม จะไม่ชอบได้ยังไง
เอ้ย
หนูบอกสิชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อตาค่ะ
นี่เห็นไหม
มาลุมมาตุ้มลุมรักคุณต่อย
นี่ นี่ตา นี่ต่อย
ฟ้องกันมากเลย
ข้างนอกนั่งอยู่นั่นผัวเขา ผัวก็มา ลูกก็มา
อันนี้พริก
มากันหมด นี่คือมะรุม
เออ
ค่ะ
และมะรุมที่เอามาเนี่ยเป็นมะรุมที่บ้านเลยนะ
ค่ะ
ที่บ้านเลยเขาเรียกมะรุมอะไรคะเนี่ย
มะรุมข้าวเหนียว
มะรุมข้าวเหนียวมะรุมมีกี่อย่าง
สองอย่าง
ค่ะมะรุมข้าวเหนียวกับ
ค่ะ มะรุมข้าวเจ้า
เวลาเรามาทำแกงพวกนี้ใช้มะรุมอะไรดี
มะรุมข้าวเหนียว
เพราะ
เนื้อมันจะเยอะเม็ดมันจะน้อยแล้วมันจะเหนียว
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเลือกมะรุมข้าวเหนียวกัน
กินอร่อย ค่ะ
แต่ว่าเวลาที่บ้านเอาไปปลูกดีอกดีใจปลูกจนต้นโตออกมาเลย
ปรับตัดมาปรุง
มะรุมข้าวเจ้า
มันมีวิธีปอกด้วยนะเขาใช้รูดเอาอะใช้ล้อล้อแล้วก็รูดกินได้เหมือนกัน
นะ นี่ ใช้ ใช้เลาะๆแล้วก็รูดเอาเพราะ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าทำอย่างไรนะครับเธอจะมาสอนว่าเราทำอาหารชนิดนี้ครับแกงคั่วส้มมะรุมกับปลาริวกิวชมพร้อมๆกันเลยครับนี่คือที่ร้านนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
แสนจะโรแมนติกร้านเนี้ยร้านนี้โรแมนติกจริงอ่ะเริ่มเลย
อันนี้เครื่องแกงค่ะเครื่องแกงทั้งหมดนี่ก็ไปขึ้นมารุมมานะ
เออเออ
ต้นสดจากไร่ใหม่จากต้นเลยนะ
ไปขึ้นมาลุม สดจากไร่เลยนี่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 
ต้นมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อันนี้ใส่ค่ะ
จริงๆ ไปขึ้นมาจริงๆนี่
นี่แล้วแบกกลับบ้าน
นี่ แบกกลับบ้าน
นี่ ปอกค่ะมันจะมีวิธีปอก
มานั่งด่าผัวไปปอกไปนะครับ
ใช่เลย
นั่งนั่งด่าไป
เห็นไหมวิธีรูด
อ๋อ
รูดแล้วก็เลาะเลาะเลาะรูดรูด
เนี่ย
อ๋ออ๋อลูดแล้วเลาะครับท่านผู้ชมลูดแล้วก็เลาะเลาะ
อ่า
เลาะแล้วก็รูดรูด
เลาะลูดลูด
อ่ะเสร็จ
อ่า เออดีเว้ยลูดแล้วก็เลาะเลาะเลาะลูดลูดอ่ะทำเครื่อง
เครื่องแกงใส่ใส่เกลือลงไปก่อนแล้วก็ใส่พริก
อ่า ใส่พริก
ค่ะพริกแห้งเม็ดใหญ่ใส่เกลือมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าตากับเกลือมันจะทำให้
อ่า อ่า ใส่พริกแห้งไป
ค่ะใส่หอมแดง
หอมแดงใส่ลงไป
แล้วก็โขลกลงไป
โขลก
ค่ะ
อืม
โขลกให้เข้ากัน
ค่อยๆโขลกไป
ค่อยๆโขลกใส่กะปิไปนิดนึงค่ะ
ครับใส่กะปิ
ค่ะ แล้วก็คน
นี่
ตำตำแล้วก็โยกโยกโยก
โอ้โหตำตำโยกโยกนะครับ
ปั่นให้มันเหนียวเหนียวไงมันจะได้เข้ากัน
เออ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 ตำตำแล้วนี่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 ทีเด็ดเธอขูดมะพร้าว
เสร็จแล้วก็ขูดเอา ค่ะขูดมะพร้าว
เฮ้ยมะหมี่
ขูดมะพร้าว
บะหมี่
โอ้ยนี่เลยคนนี้เลย
อันนี้ปลาริวกิวแดดเดียวค่ะ
ปลาริวกิวแดดเดียวเอามา
อ่าอันนี้มาต้มมาลวกให้มัน
เอามาลวกเอามาลวก
มันหมดความคาวหน่อยค่ะ
ครับผมเอามาลวกกับน้ำร้อนนะท่านผู้ชมให้หมดความคาวครับผมตอนนี้ตั้งไฟเตาถ่าน
ค่ะ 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 ค่ะห่างกะทิใส่ห่างกะทิลงไป
หา หางกะทิก่อน
ค่ะแล้วเอามาลุมลงลงไปต้มกับห่างกะทิมันจะได้นุ่ม
เอาต้มพร้อมเลยนะครับต้มพร้อมกับหางกะทิ
ค่ะ หนักค่ะ พอกะทิมันจะเข้าไปในเนื้อมะรุมจะทำให้มะรุมนุ่ม
ครับผม อืมอืมนี่นี่นี่พัดไฟพัดไฟพัดไฟครับเดี๋ยวว่างกระดาหัวต่อนะครับแล้วก็
พัดไฟ ค่ะแล้วก็คนคน แล้วก็เออนั่นเอาปลาริวกิวใส่ลงไป
ไปลิกิใส่ลงไป
แล้วก็
ครับ
นี่ก็เครื่องแกง
เครื่องแกงเมื่อกี้ใส่ลงไป
ค่ะคนคนคนต้องคนตลอดนะเดี๋ยวมันมันแตกมันมันฝัก
ห้ามแตกมัน
ค่ะ
คนไปตลอดคนตลอด
คน ค่ะ
ครับ
เนี่ยเริ่มหอมแล้ว
โอ้โหจริงด้วยเออเออ
ใช้ได้แล้วใส่กุ้งสดลงไปด้วย
แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไป
ค่ะ
นี่ นะครับใส่กุ้งสดลงไปกุ้งนี้เราก็ลวกมันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลาปรุงรส
ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี
จะได้หอม แกงคั่วอันนี้ส้มมะขามใส่ที่หลังสุดถ้าใส่ก่อนเนี่ยมันจะไปรัดไม่ให้มะรุมมันไม่นิ่ม
อ๋อใส่ล้างสุดอ๋อเดี๋ยวมันจะไปรัดมารุมอ่าอ่า
เดี๋ยวมันจะไปรัดค่ะ แล้วก็ชิมรสมันเป็นสามรสนะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิลงไป
อ่า
อ๋อ
เพิ่มมันเพิ่มความมันแล้วก็ความหอมค่ะ
อ่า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 
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
แกงคั่วส้มมะรุมกับปลาริวกิวครับ
ส้มมะรุม
นี่ฮะ ผมไม่ชอบใจจริงๆก่อนอื่นเลยนะครับมารุมเนี่ยเธอบอกชัดเจนแล้วนะคุณสุภตาบอกชัดเจนแล้วตาเขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเวลาเลือกให้เลือกมารุมข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่า
ร่องมันจะไม่ลึก
ร่องมัน
ร่องมันไม่ลึก
อันนี้อธิบายอธิบายเลยก็ได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยอ่ะเชิญเชิญครับ
ค่ะ น่ะ
ครับผมก็ร่องตรงนี้มันจะไม่ลึกครับผม
เบียร์ ครับ
จ้ะ
แล้วมันจะมีเนื้อข้างใน
ครับ
จ้ะ
อ่าถ้า อันนี้ฮะ
ถ้ามันลึกๆถ้ามันใหญ่มันจะแก่ มันจะร่องมันจะลึกเห็นไหม
อ่า นี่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 ถ้าถ้า
ใช่ครับ
เหมือนผู้ชายอ่ะ
ใหญ่ถ้าแก่ผู้ชายแก่แล้วมันร่องลึกเหรอ
ไม่ใช่
จริงป่ะ
หมายถึงริ้วรอยริ้วรอยริ้วรอย
อ๋อริ้วรอยริ้วรอยร่องสาวสาวอยู่คนเดียวหรอ
นี่ไม่มะรุมมีประโยชน์ด้วยนะชะลอความแก่สำคัญที่สุดใช่
สาว จริงป่ะ จริงป่ะ
สามสามฝัก
ฉันเนี่ยไม่กล้ากินเลยตาเพราะอะไรรู้ป่ะฉันกินเข้าไปเสร็จแล้วมันชอบมามารุมมาตุ้มฉัน
ใช่ นี่วันนึงกินสามฝัก
เหรอ
อายุน้อยไปหนึ่งปี
จริงป่ะ
จริงๆ
งั้นเอามาสามสิบฝักเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนพูดถึงจริงๆนะคือถ้ามารุมแก่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะมันข้อมันจะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันลึก
ข้อมันจะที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 แล้วแล้ว
มันลึก
อ่า
มันลึกมัน
ครับ
มันลึกมันมีร่องลึก
ลึกไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่าเขาก็จะใช้มารุมที่
มันก็รูดใจ
ใช่
หนุ่มๆหน่อย
ครับ
อันนี้ก็ชอบรูด อันนี้ก็รูดจัง
รูดใหญ่เลย
เลอรูดใหญ่มันไม่ได้ทำอะไรหรอกมันรูดเป็นอย่างเดียว
นี่เดี๋ยวจะสอนให้ปอกมะรุม
เออเออสอนเออไหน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 
เออ
เขา
ลองดิ
สอนไงสอนไง
มีเคล็ดลับ
เอาเอาไหนเอาไหน
ยังไงยังไงยังไง
มีเคล็ดลับการปอกนี่นี่นี่อันนี้ก็ได้
นี่นี่นี่ดู
ปกติหนูเอาจริงนะหนูรูดมาตั้งแต่เด็ก
เหรอ
เออ
พ่อบอกว่ารูดมาลงก็คือมานั่งรูด
นี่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 ดูดู
รูดรูดแล้วมันจะเป็นขุย
ดูนี่ดู
อ่า
นี่
นี่ใช้
นี่
นี่นี่
ล้อเอา
นี่อย่างเงี้ย
เลาะ
พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมนี่
อ่ะ
นี่นี่
เอาเอานิ้ว
นี่ไง
นี่เดี๋ยวดูดิดูก่อน
มันขยับ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาดูดูดู
ดูก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะดูเขาเดี๋ยวดูเขาเดี๋ยว
อ่ะทำไปทำไปเชิญนะเชิญนะคุณทำ
เอาฝักใหม่ก็ได้
คุณทำอะไรคุณทำไหมอ่ะ
คุณทำไปคุณทำ
นี่นี่เห็นนะ
อย่างนี้นะแล้วก็รูด
อ๋อ
รูด
ออกมา
นี่ปุ๊บ
แล้วก็มาตัดมันประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ไม่ให้มันอย่างนี้แล้วก็ดึงมันอย่างนี้เห็นปะมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม แค่นี้เอง
อ๋อ
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็เราก็เลาะเลาะเอานิ้วเอานิ้วชี้ขั้นมันอย่างนี้
เลาะอีก อ่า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 
อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเอาที่รูดมารูดมันก็ไปกินเนื้อไง
อ่า อ่
นี่
อ๋อ
านี่
นี่นี่อย่างนี้
ต้องอย่างนี้
เออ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 ความ
แต่ถ้ามันใหม่มันจะรูดง่ายแต่ถ้าเก่าๆแล้วรูดไม่ได้ มารุมมันจะดูว่าสาวหรือแก่เนี่ยดู ดูนี่ฟังดูอะไร ดูที่ฝั่งมัน นี่นี่ อย่างเงี้ยรูดง่ายมารุมสาว
อ่าไหนมาดูสาวดูยังไงดูยังไง
อ๋อรุมสาวรูดง่ายไหนรูดไงรูดไง
เอานิ้วขั้นเข้าไปในนี้ใช่ไหมเป็นช่องๆแล้วก็ลูดมันมา
เออเออ เออ
พอลูดเสร็จแล้วเราก็ล้อมัน
อ่า
เออ
อืม
แล้วก็หักแล้วก็ลูด
เออ
รูดอีกด้านหนึ่ง
อย่างเงี้ย รูดอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็เอาออกนิดหน่อย
นี่ อ่ะพอมาข้างนี้ใช่ไหมแล้วก็นี้
อืม
อันนี้เราก็รูดเอานิ้วเนี่ยทำเงี้ย
หลุดแล้ว
เนี่ย
ขั้นไปเงี้ยแล้วก็ลูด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 
นี่จะสอนหนูหรือจะทำให้หนูดู
อ๋อ นี่ไม่ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวต้องพูดตรง
รูด
อ๋อทีละด้านว่างั้น
นี้ต่อไปนิด คนที่ทำมารุมเป็นเขาทำอย่างนี้
อืม ใช่เขาจะรูดเอา
ก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่าคนที่เวลาที่ถูกผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าให้ไปปอกมะรุมโอเกลียดทุกคนเลยเพราะว่าขอโทษนะมันไม่เป็น
ใช่ มันต้อง
ครับ
มันไปเริ่มจากอย่างนี้มันหยิบมาถึงมันก็โอ
อ๋อ
ใช้
ย่โอ้
ผิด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 
ย
ไม่ใช่แต่ว่าเอา
โอ้ยกว่าจะเจอท่านผู้ชมเชื่อไหมอย่างเงี้ยอยู่อย่างงี้ทั้งวันเลยแล้วก็นึกในใจกูไปกินหรอไอ้แกงบ้าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันผิด
จริงๆจริงๆ
เออเองต้องรูดรูดรูดเองนี่นี่นี่เองฉีกอย่างนี้ก็เลยเนี่ยเออ
อร่อยตรงรูดนี่แหละ
เข้าใจแต่ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย
นี่ เห็นนะ
พ่อหนูจะสอนคือให้การมันคือรูดอันนี้หนูก็ไม่รู้
อ่า
หนูก็รูดตั้งแต่เด็กก็คิดเหมือนอาเนี่ยไอ้ผักบ้าเนี่ยกูจะไม่กินเลยบอกตรง
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกวันนี้ชอบไหม
คือแบบ โอ้หนูชอบมาก
ประโยชน์เยอะมากเลย
อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปตรงที่เดิมนิดนึงก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่ทำแกงคั่วส้มเนี่ยมะรุมเนี่ยกับปลาริวกิวปลาริวกิวเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำ
ครับ
ค่ะ
หาได้ทานได้น้อยมากแต่มันเป็นของคู่กันกินและอร่อยสุดๆเครื่องแกงผมไม่เห็นตรงไหนยุ่งยากเลยในการทำแรกสุดท่านเอาหางกะทิมาต้มกับมะรุมเท่านั้นเองอะนะฮะมาต้มไว้เท่านั้นและอย่างอื่นก็อย่างที่เห็นแล้วเธอใส่เครื่องแกงลงไปทำอะไรผมไม่เห็นว่ามีความยุ่งยากตรงไหนแต่ว่าความอร่อยจริงๆมันอยู่ที่ปลาริวกิวด้วย
ค่ะถ้าเค็มก็ไม่อร่อยจ้ะ
กลิ่นมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะ ใช่ไหม
ค่ะปลาริวกิวเนื้อมันจะ
เธอ
มันจะแบบว่าคนไม่รู้นะมันหยาบมันแข็งแต่จริงๆถ้าเราทำถูกวิธีนะเนื้อมันจะนุ่ม
อืม
ค่ะ
เธอรู้สึกวันนี้เธอเน้นอะไรนุ่มๆหมดเลยนะ ฮะ
ใช่
ใช่ไหม
นุ่มแล้วต้องนวลด้วย
นุ่มแล้วนวลด้วยเหรอจริงเปล่า
อืม ใช่
แล้วถ้าสมมติว่ามารุมสาวกับมารุมแก่เธอว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
พอรุมแก่บางทีก็ดีนะ
เอ้ยเนี่ย ผัวถือปืนอยู่ข้างนอกอะผัวถือปืนอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทิ้งปืนมายืนหน้าเตาแล้ว
เหรอ ฮะ
ทิ้งปืนมายืนหน้าเตามาช่วย
อ๋อทิ้งปืนมายืนหน้าเตาโถ่เอ้ยไอ้กลัวเมียเอออย่าดิฟ้า เอ็งอะเหมือนข้าเลย ท่านผู้ชมครับลองครับลองครับลองครับตอนนี้ต้องลอง
ค่ะ กินกับไข่เจียวโบราณยิ่งอร่อยเนาะ
ใช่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 
อืมอืม
เอาละครับไหนอะถ้วย
นี่ก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการลอกลอกปอกปอกเนี่ย
ผมผม เออ
อ๋อเขาเก่งนะเขาทำได้แล้วบางคนโหต้องนานกว่าจะได้
บางบางคนทำไม่ได้สอน
เนี่ย
ค่ะ
เป็นปีก็ทำไม่ได้
ครับ
ครับผม
มันเป็น
หนูรู้แล้วแหมพ่อหนูตายซะแล้วไม่งั้นจะปอกให้เร็วๆเลยเนี่ย
เออบอกโชว์พ่อใช่ไหม
เออ
บอกโชว์
พ่อหนูเนี่ยนะเวลาไอ้หนูไอ้หนูปอกมารุมเนี่ยเบื่อมาก
อืม
อืม
มานั่งขูดอันนี้ง่ายจริงๆนะคุณผู้ชมดูดูดูปอกดูดูปอก
ผมผมไม่เอาแล้ว
อ่าเก่งเลยอ่ะบางโอ้โหลูกน้อง เด็กที่ร้านนะสอนพอจะเป็น
อืม
รูดไม่ได้แบบนี้ด้วยนะไม่เนียนอย่างนี้หรอก
แต่ว่าหนูไม่ต้อง
นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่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 ออกมาอย่างนี้
เขากินยังไงครับอาต๋อย
นี่เขากินอย่างนี้ครับ
เขากินอย่างนี้
แล้วก็รูดมันออกมารูดอีกได้ เอาเปลือกออกมาด้วย
อือหือปลาอร่อยมาก
ต้องรูดเอาเปลือกออกอีก
อือหือ
ใช่
ต้องใช้
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสอนให้กินมารุมกิน
ลิ้นดูด
ดูดดูด
ยังไง
กินยังไง
รูดรูดดูดดูดแล้วก็ดึงออกมา มันอร่อยตรงนี้แหละ
อือ อร่อยจริง
กลิ่นน้ำก็หอมมากเลย
ต้องทิ้งยังไงก็ต้องทิ้งอันนี้ไม่ได้หยาบคายนะเปลือกไง
ต้องทิ้ง
ใช่
ก็ต้องทิ้ง
ต้องทิ้งต้องทิ้ง
อืม
อร่อยมาก เพราะว่า
ต้อง
ความแตกต่างจากที่ท่านกินมะรุมนะครับ
รสรสชาติ
มันเหมือนแกงส้ม
กับกุ้ง หรือว่าปลาอย่างอื่นกับปลาริวกิวแตกต่าง
อืม
ปลาริวกิวมันจะให้รสที่ออกมาแตกต่างมันเป็นปลาริวกิวเค็มนะ
ครับ
ค่ะจ้ะ
หน้าตานะ
เด็ดเดียว
มันจะมีมันเออมันมันจะมีรสของมันเอง
อื
เป็นไง
ม
เป็นไง
อืม
อือหือ
มันเข้ากันตรงปลาริวกิวเนี่ยเหมือนที่เรามากินแหนมกันเวลากินข้าวแต่มันอยู่ในแกงแล้วมันเรียบร้อยไปแล้ว
อืม พอดีเลยพอดีรสชาติเลย
พอดีเป๊ะ อืม
อือหือ
เนี่ยต้องกินมื้อ
อืม
ไม่ครับ
เย็น
อืมแต่ข้าแต่ข้าก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าระหว่างมารุมแก่กับมารุมสาว
คุณผู้ชม
เอ็งว่ายังไหนมันจะแน่กว่ากัน
คุณผู้ชมคุณผู้ชม
ฉันชอบมารุมแก่
มารุมแก่เอ็งว่าแน่เลย
แม่
อืม
นี่นี่พี่ อันนี้คือกินมะรุมไม่เป็น
เอาทำไมอ่ะ
ใช่ต้องกินหมดเลยมันเป็น
ถ้ากินมะรุมก็กินมะรุมเป็นต้องนี่บี้ต้องได้อย่างนี้นี่
เนี่ย
ใช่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 
ได้อย่างนี้
นี่นี่นี่
ใช่ต้องไม่แหลกต้องไม่แหลก
ใช่รูด
นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ใช่ครับเนี่ย
ดูดแล้วดึงมันออกมา
เขาเวลากินเขาเขากินแล้วเขาลูดอ่ะนึกออกไหมเขาลูดออกมานี่กินอย่างคนหนุ่ม
ใช่มันจะ อืม
นี่มันกินอย่างคนแก่มันเอาแหลกเลยมันเอาแหลกเลย
เออ
เองอะไม่เป็น
อืม
อ่า
ข้าเนี่ยมีโอกาสกินทั้งทีข้ากินให้แหลกเลย
นี่นี่นี่
กินให้คุ้ม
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 ข้าขนาดนี้ข้าจะกินได้ก็ต้องกินให้แหลก
อืม เห็นไหม ไม่
ลองไปทำดูนะครับครัวบ้านยี่สาร
อืม
เขามาสอนแล้วคุณสุภัตรามาสอนแล้วผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันมีเสน่ห์มากๆเลยกับปลาริวกิวท่านลองหามาทำดูท่านจะชอบ
ครับ
นะครับท่านที่เคยกินแกงส้มมะรุมธรรมดาลองมาแบบนี้ดูท่านจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างครับขอบคุณคุณสุภัตราเออร้านเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลยร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ ครับ อ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิเดี๋ยวเขาไป
เออใช่ร้านอยู่ตรงไหนเรา
อยู่ไหนเลยลืมเลย
เอา
เอา
อ้าว
ศาลา
ศาลาธรรมศพซอยยี่สิบห้าค่ะ
สาสาราอะไรนะ
ฮะ
ศาลาธรรมศพซอยยี่สิบ
ศพซอย
ซอย
ห้าค่ะ
เข้าว่าเองอะ
ยี่สิบห้า
หิ้วตะกร้าแล้วกลับร้านดีกว่าปะ
เออ
แค่จะงง
วันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราวันนี้เราห้าคนลาไปก่อนเองไปหาเธอผัวเองขึ้นปืนแล้วข้าเห็นมันขึ้นลูกปืน
เองเพื่อนเอาไว้
เดี๋ยวดูดี
แล้วลูกลูกชายเองไหนลูกชายอยู่ไหนเนี่ย
นั่งนั่งอยู่นี่
เออลูก
ลูกชายอยู่ไหนมานี่ มานี่
ลูกชายมาลูก
อยากออกทีวีไอ้นี่อยากออกทีวีมากมาเร็วไอ้หมา
เออก็ทีวีไอ้หมาไอ้หมาไปรักไอ้หมามา
ชอบจริงๆเลย action over
พ่อ
อ่า
นี่ขอคอผมก่อน
อ่า ตาสวัสดีคุณลุงก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เออ อย่าหวัดดีลุงหวัดดีพ่อเถอะ
เฮ้ยสวัสดี
นั่งนี่เลยนั่งเลยนั่งนี้จะได้เห็นนั่งก่อนนั่งนี้เออจะ
นั่งเลย
เอ
ได้เห็นตัวอ่ะหน้าไปทีวี
อ เออ
อยากออกทีวีมากกับแม่
อ่ะวันนี้เลย
ๆอ๋อ
ตอนนี้ได้ออกแล้ว
คุณอาครับ แล้ววิ่งมาส่งปุ๊บบอกพี่ถ่ายรูปด้วย
ฮะ เออ
วันนี้เราเป็น
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับสวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
อ่ะสวัสดีแล้ว
อยากได้ออกแล้วไงนี่เอามองกล้องดิ
ได้ออกแล้ว
เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริง ผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อักอักอักนี่ออกมาแล้ว
ที่ BornTvOfficial นะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ร้านแพรภูฟ้าไทยจังหวัดพิษณุโลก ถ้าไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไม่กินขาหมูน้ำแดงเห็ดหอม ถือว่าผิดเลยครับหนังแล้วครับ
อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรจะเกินนี้แล้วมันนุ่มนวลมาก
ครับ คือ พอกินเข้าไปมันจะหอมหอมมันมันจะไม่ได้เยอะมากครับ มันจะแบบเป็นเนื้อเนื้อแล้วมันจะหอมมาก
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยครับ
อืม
ในขนาดไม่มีน้ำจิ้มนะเนี่ย
สุดยอดไม่ต้องจิ้มแล้วพอแล้วพอจิ้ม
แล้วทำไมไม่เอามา
ไม่มีคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ชม
ไม่มีที่เข้าครับ